ครับวันนี้เรา พามาชมการ ตัด หน่อไม้ไผ่กันนะครับ คือไผ่
คนได้
เขียวหรือเรียกว่าไผ่กำยาน ไผ่ชนิดนี้มีลำเปลือกสีเขียวมันวาว
ได้เหรอ โอ้ยมัน
บางพื้นที่ของอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเรียกไผ่มัน
เอาควันออกมาควันออกมา
บางพื้นที่ของจังหวัดสตูลเรียกไผ่มันและไผ่คลอง นิยมปลูกกัน
หมามัน
ข้างตลิ่ง เพื่อปลูกกันตลิ่งพังได้ด้วยครับ
โอ้นี่น้ำน่าเลยนะ
นี่ก็ ฟันหน่อไม้กันอยู่นะครับ
นี่เลย
น้องพวก
หน่อไม้นี่มีขน เนื้อสีขาว
ไอ้นี่เอ็ม
มีเสี้ยน คืนน้อยกว่าไผ่ไร่
นอนนี่อันนี้เงียบนี่
ไอ้นอกบินกบไล่
ขนาดของหน่อประมาณ
นี่ก็เนี่ยด้วย
ไผ่หมาจู
เดี๋ยวคนที่ร้านมันเอา
หน่อไม้สดแกงกะทิใส่ผักหวานตำลึงรสชาติดี
ไอ้นั่นไม่ต้องพูดเร่ง โอเค
แกงเลียงรสชาติ ดี
เยอะ
ดองใส่แกงส้มใต้แกงเป็ดหรือ
เออ
ผัดเครื่องแกงใต้รสชาติดีกว่าไผ่ไร่
จับยับอยู่เลยโอ้
นั่นครับหน่อ
ว่าธรรมชาติ
ฮักเอาเหรียญนั่นเลยสิเอาเขียวร้อนไปเลยนักหลบ
ไผ่มีความทนทานสูงไม่ตายเพราะน้ำท่วม
แต่นั้นก็พาไปพ่อหัวจริงน้ำ
เออ
ช่วงน้ำหลาก
พริกเลย เอาไปร้อนเลยเอาถุง
ออกประมาณเดือนมิถุนาถึงสิงหาเดือนกันยา
ไป
ออกประปราย
เดี๋ยวโน่น
ความยาวของลำไผ่ ลำที่มีขนาดเล็กเท่าไผ่ เลี้ยง
นั่นไงเจอแล้ว
นี่ไม่มันทำไป
ลำใหญ่มีขนาด เส้นรอบ
อืม
วงประมาณ 12-14 นิ้ว ช่วงโคนต้นจะไปถึง
นี่เรียกไผ่อะไรนี่
มัน
จนถึงประมาณ 1 เมตรครึ่งเนื้อไม้หนา
ไผ่กำยาน
แต่ไม้ก็มี ข้อที่ต้นปลายของลำเนื้อไม้บางกว่า
ทำไมเยอะจัง <coughs> เนาะ
ลำใช้ทำเสาเครื่อง ฟักเขียว
เนาะ
ลำใช้ทำเสาเครือฟักเขียวขวบได้ประมาณ1 ปี ใช้ คานหามเคลื่อนย้าย ยุ้งข้าวหรือ บ้านไม้ที่มีเสาไม่เกิน6 ต้นได้ ขยายพันธุ์ได้ง่ายแม้แต่ลำ
นี่น้องมังวิ
ที่รากที่อากาศโคนกิ่งแขนงสามารถ ชำในโคลนริมตลิ่งหรือบนตลิ่งได้
โน่ โน่
จบกันแล้วครับนี่
โน่ โน่โน่
ก็ ต้องไปหา
โน่
ช่วงมันฝังดินอยู่หน่อยนึงครับ
โน่
ก็เจอแล้วครับ
โน่ตายดินหนึ่ง
ประเด็นเหรอ
นี่ก็ขุดขุดขุดอยู่
มันอ่อน
แล้วก็ ออกมาแล้ว
อ่า ปุ๊บมาแล้ว
เอาไปแกงได้สบายเลย
เละก็
อืมโอเค
มันอ่อน
เจออีกนี่
ไอ้นี่ก็เรียกตีนเตา
ตอ๋อ
มันดูพายตีนเตาเลยนี่
ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ